ขอตั้งใจฟังโอวาท ขออำนวยพรเจริญสุข ต่อศิษย์ทุกคน วันนี้ เป็นวันสุดท้าย ในโอกาสปัจฉิมนิเทศปิดการฝึกอบรมพัฒนาจิต ในวันนี้ อาจารย์ ในฐานะที่เป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้และ เป็นอาจารย์ให้การอบรมตลอดเจ็ดวัน ก็ขอกล่าวบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ศิษย์ทุกคน ก่อนอื่น ก็ขออนุโมทนา ต่อศิษย์ทุกคนทุกท่านที่ตั้งใจปฏิบัติดีมาก อาจารย์เห็นแล้วเขารู้สึกชื่นใจ แม้จะได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปควรจะได้ ท่านทั้งหลาย จะเห็นชัดได้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าของเรา แม้แต่เพียงเจ็ดวัน เราปฏิบัติไม่เต็มที่มาเช้ากับเย็นเท่านั้น เราก็ยังได้รับผลขนาดนี้ ถ้าหากว่าเราเจ็ดวันและทั้งกลางวันกลางคืนฝึกหนัก ก็คงได้ผลมากกว่านี้แน่นอน ทั้งที่เราบางท่านสุขภาพก็ไม่ค่อยดี นะขาดบ้างบางช่วงก็ยังได้ผลขนาดนี้ ถ้ามากขนาดนี้จะได้ผลขนาดไหน เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าพิสูจน์ได้ ด้วยตัวของเราเอง แม้ระยะเพียง เจ็ดวัน เราจึงควรภูมิใจในคำสอน ทางพุทธศาสนาซึ่งปู่ย่าตาทวดของเรานับถือสืบมา แล้วเราก็ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรม ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนา แม้เราจะไม่บรรลุผลสูงสุดแต่เราก็ได้คุณค่าว่าพระศาสนานี้ดีจริง สมกับที่บรรพบุรุษของเรารักษามาตลอด สองพันกับสามร้อย ปี เราควรภูมิใจ ถือว่าแม้จะตายจากโลกนี้เราก็ยังยึดมั่นในพระรัตนตรัย อันเป็นบุญเป็นกุศลของเรา อาจารย์ก็ขออนุโมทนาต่อศิษย์ทุกคนที่ตั้งใจปฏิบัติดี นะแล้วได้รับผลของการปฏิบัติแม้อาจารย์จะเหน็ดเหนื่อยมันก็หายได้ แต่ผลที่จะได้คือต่อชาติและศาสนาเป็นที่รักของเรา ต่อความร่มเย็นของชนในชาติของเรานี่คือสิ่งที่ชาวเราต้องการ และอีกประการหนึ่งเขาขออนุโมทนาต่อทุกฝ่ายที่ได้ทำบุญหลายอย่างนะ พวกเราก็ ไม่ใช่ว่าคนจะมีเงินทองมาก ก็ทำบุญกันตามความสามารถแห่งตน ก็นับว่าน่าอนุโมทนาแล้ว นี่คือส่วนที่ควรโมทนาแล้วเก็บบุญนี้ไว้ตลอดไปอันบุญที่เกิดจากทาน จากศีลจากภาวนาของเรา นะ ในประการหนึ่งคือการขอขมาของศิษย์ ธรรมเนียมก็การขอขมา ก็ ถือว่าที่ดีการขอขมาเพื่อว่าประพฤติผิดล่วงเกินไปบ้าง อาจจะมีแต่มองดูแล้วไม่มี ถ้ามีอาจารย์ก็ให้อภัยอยู่แล้ว เพราะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เป็นอาจารย์ก็ต้องให้อยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าอาจารย์พูดหรือทำบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่พอใจศิษย์บางคนไปบ้างก็หวังว่าศิษย์คงให้อภัยอาจารย์ด้วย เพราะว่าจุดมุ่งหมายที่แท้จริงก็คือ ต้องการจะทำไงจึงจะเกิดความเรียบร้อย ในการอบรมให้เป็นระเบียบ แล้วก็ทำไงศิษย์จะได้รับคุณค่ามากที่สุด นั่นจุดมุ่งหมายของอาจารย์เท่านั้นเอง นะแล้วก็สำเร็จเสร็จไปได้ทั้งทั้งที่วันวันหนึ่งอาจารย์ค่อนข้างจะมีงานข้างนอกมากในรุ่นนี้ ต้องเข้าวังถึงสองวัน ต้องไปติดต่อโน้นติดต่อนี้อยู่ ก็จำเป็นแม้แต่ในวันนี้เป็นวันโบสถ์อาจารย์ต้องจัดล็อกตั้งแต่เช้าตรู่จัดล็อกตั้งแต่ช่วงนี้ไป นะเพราะว่าถ้าจัดไม่ทัน อาจารย์ในฐานะเป็นเจ้าอาวาสและก็ควบคุมต่างๆ ก็จะมานไม่เรียบร้อยแต่ก็เรียบร้อยจนได้ ก็ถือว่าเป็นบุญ ของพวกเราด้วยของวัดด้วย ที่อาจารย์ได้มีโอกาสได้มีคนส่วนช่วยอย่างนี้ ต่อไปเป็นโอวาทของอาจารย์ซึ่งมีแก่ศิษย์ทุกคนส่วนมากก็ประมาณเก้าข้อ หนึ่ง ให้เกิดความภูมิใจที่เราได้เข้ามาฝึกคราวนี้ให้นึกถึงบุญความดีนี้ที่เราได้รับจากทานศีลภาวนา ได้พบครูบาอาจารย์ได้พบในความเข้าใจได้ซาบซึ้งในคำสอนพระเจ้า ให้นึกถึงบุญนี้ตลอดไปนึกเมื่อใดก็เป็นบุญเมื่อนั้น นะ นี้คือประการหนึ่งซึ่งจำและเป็นภูมิใจประการที่สอง เมื่อกลับไปแล้วอย่าได้ทอดทิ้งการปฏิบัติ ศีลขอให้มีตลอดนะขอทิ้งกันโดยเฉพาะสมาธิ อย่าได้ทอดทิ้งถ้าเราทอดทิ้งแล้วมันก็ได้แค่นี้ ต่อไปจะหายไปหมด เหมือนกับเราเคยออกกำลังกายแข็งแรงเราก็เลิกออกกำลังกายก็ลงพุงเหมือนเดิม บุญที่เราได้อยู่แต่ว่าสิ่งที่เราได้มันจะหายไปน่าเสียดาย ชีวิตเราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าเรา ชีวิตเราแก่เฒ่าไปทุกวัน ถ้าเราไม่สั่งสมบุญเอาไว้เราจะสั่งสมอะไร ความสนุกเฮฮาก็แค่นั้น นี้ประการที่สอง ประการที่สาม สมาธิที่ท่านฝึกนี้จะเอาสมถะหรือวิปัสสนา คำตอบคือเอาทั้งสองอย่าง ถ้าเราชอบพุทโธเย็นๆก็พุทโธเข้าไปใช้นับหรือมรณังถ้าต้องการวิปัสสนาปล่อยวางก็ขึ้น เกิดดับหรือปล่อยวางเสีย เพราะสมาธิกับวิปัสสนาพระพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนมือซ้ายกับมือขวา ซึ่งเราต้องใช้ทั้งสองมือ บางทีมือซ้ายช่วยมือขวาทำงาน บางทีมือขวาช่วยมือซ้ายทำงานบางทีช่วยกันทั้งสองมือ บางทีสมาธิไปช่วยวิปัสสนาเพราะจิตสงบวิปัสสนาดีบางทีวิปัสสนาคือตัวปัญญาช่วยสมาธิเพราะสมาธิทำให้หลงทางได้ และบางทีก็ช่วยทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นอย่าทอดทิ้ง เดินไปตามศีลสมาธิปัญญาอย่าเอาแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะเป็นคำสอนพระเจ้าสอนไว้แล้ว เพราะศีลเป็นตัวกำจัดกิเลสอย่างหยาบ สมาธิตัวกำจัดกิเลสอย่างกลาง ปัญญาตัวกำจัดกิเลสอย่างละเอียด ถ้าเราต้องการความสงบสุขต้องการบุญกุศล ไม่จำเป็นต้องเดินตามคนอื่นเขาเสมอไป เพราะบางคนเขาไม่ได้เชื่อบุญเชื่อบาป เขาไม่เข้าใจ เราเข้าใจแล้ว ไม่ต้องไปอวดใครเขา เราทำของเรา สิ่งเราแสดงออกคือความสุข ความสงบ ความสำเร็จ ความเบิกบาน ที่เรามีอยู่ นี้คือประการที่สาม ประการที่สี่ จะย้ำเพิ่มเติมในประการ แรกนั้นคือ ถ้าเราเลิกการฝึกนั้นให้เตือนตัวเองที่อาจารย์ให้ไว้ในหนังสือ แม้แต่รูปที่แจกไว้ บอกว่าฝึกจิตทุกวัน ผิวพรรณผ่องใส สุขกายสุขใจ อนามัยสมบูรณ์ พอเปิดดูเห็นรูป อ๋อ เนี่ยอาจารย์บอกฝึกทุกวันเนี่ยเราเลิกไปหลายหลายเดือนนะนี่ นะ นี่อาจารย์เตือนนะ เห็นรูปอาจารย์ก็คือเตือนว่าฝึกจิตทุกวัน จิตของเราเนี่ยฝึกช่วงไหนก็ได้ นะ ให้ฝึกอยู่ ทุกวันนะ วันละครึ่งชั่วโมง เอ่อ เอ่อ ครั้งละครึ่งชั่วโมง ถ้าเช้าเย็นได้ยิ่งดีก่อนนอนตื่นนอน ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เราว่าง แม้แต่ช่วงพักเนี่ย เราจะนั่งเก้าอี้ภาวนาก็ได้ ถ้าเขาถามมานั่งทำไม บอกว่า พักผ่อน ไม่ต้องไปอวดใครเขา สิ่งที่เราได้คือความสุขความสงบ นะ นี่สามข้อแล้วนะ ประการที่สี่ อาจารย์ต้องการจะให้มีศีลตลอดชีวิตพวกเรา ศีลอาจจะขาดไปบ้าง เหมือนกับเรานุ่งผ้าตลอดชีวิต ผ้าจะขาดหรือสกปรกไปบ้าง เรามีศีล ศีลขาดไปบ้างดีกว่าไม่มีศีล เหมือนคนนุ่งผ้าขาดไปบ้างดีกว่าล่อนจ้อน วันใดไม่มีศีลวันนั้นอย่าลงจากบันไดบ้าน เพราะมันไม่เป็นมงคล นะ และประการที่ห้า ให้สวดมนต์ก่อนนอน การสวดมนต์ก่อนนอนมันทำให้หายโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้ชีวิตมีระบบระเบียบ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ต้องอยู่อย่างมีระเบียบในฐานะเป็นชาวพุทธ ศาสนาอื่นของเขา เขายกย่องส่งเสริมศาสนาของเขา ก็เรื่องของเขา เราเห็นว่าพุทธศาสนานำความสงบเย็น มาสู่ชาติบ้านเมืองของเรา แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ซึ่งเราเคารพสูงสุด พระองค์ยังสวดมนต์ทุกวัน ทำสมาธิทุกวัน วันโบสถยังรักษาศีลโบสถเสียด้วยซ้ำ นะ นี่คือประมุขที่สูงสุดของเรา แล้วก็ไม่เสียหายด้วย มีแต่ทางดีทางเจริญ เพราะบุญกุศลนี่เก็บติดตัวไปได้ตลอด ไม่เหมือนทรัพย์สมบัติ อ่า ประการที่หก ขอให้ความรู้ที่นำไปให้นำไปใช้ ความรู้ที่โดยสรุปแล้วให้ถอดออกมาเป็นขันติ เมตตา เสียสละ ภัยปล่อยวาง ต้องมีให้ได้ให้นำไปใช้ หลักธรรมที่นำให้นำไปใช้ ถ้าฝึกแล้วไม่ได้นำไปใช้ มันก็มีคุณค่าน้อย ทางราชการส่งเรามาก็เพื่อจะให้ นำไปเป็นประโยชน์ต่อหน่วยข้าราชการต่อหน่วยงาน ต่อเพื่อนฝูงต่อครอบครัวไม่ต้องไปอวดเขาสิ่งที่เรานำคือให้เป็นประโยชน์ทำยังไงเกิดประโยชน์เห็นแก่ตัวน้อยลดน้อยลงแต่ทำประโยชน์เพื่อสังคมเพิ่มขึ้น นะอย่าคิดว่าเห็นแก่ตัวเราโง่ไม่ใช่ แต่นั้นกับพระเจ้าก็เขามองว่าช่วยเหลือสังคมพระเจ้าก็ไม่ถูกสิ ไม่ในหลวงของเราช่วยเหลือสังคมในหลวงไม่ถูกสิต้องถูก เมื่อคนใดทำประโยชน์เพื่อสังคมชาติของเราเจริญคนใดเห็นแก่ตัวชาติของเราก็เสื่อม นะ เพราะฉะนั้นขอให้นำธรรมะไปใช้ นะนี่ประการที่หกประการที่เจ็ด ขอให้แนะนำญาติมิตรเพื่อนฝูงบ้าง ที่เขาควรจะแนะนำเลือกคนที่แนะนำไม่จำเป็นต้องทุกคน พระพุทธเจ้าของเราเองแม้พระญาติของพระองค์พระองค์ก็ไม่สอนบางทีเพราะสอนนั้นไม่ได้เรื่อง เลือกสอนเอาแต่คนบางคนแม้ไม่ใช่ญาติพี่น้องของเราแต่เขาควรจะรับทราบก็ควรจะแนะนำเขา ถ้าแนะนำไม่ได้ก็แนะนำหนังสือแนะนำครูบาอาจารย์แนะนำเทปก็เป็นบุญเป็นกุศล ก็เป็นขยายความสงบสุขเพิ่มขึ้น บางคนเขาก็แนะนำเรื่องอาชีพเรื่องการกีฬาเขาเรื่องของเขาแต่เราก็แนะนำความสงบสุขให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราแก่ครอบครัว ถ้าหากไม่เข้าใจก็นำมาพบอาจารย์ก็ได้ โทรมาถึงอาจารย์ก็ได้ไปในหนังสือของอาจารย์มี มีเอ่อ เบอร์โทรศัพท์หนังสือทุกเล่มไปเปิดดูนะมีทุกเล่มเลยไม่ว่าเล่มไหน นะก็ สงสัยก็มาถามเพราะรู้พออาจารย์รู้ว่าเป็นเราเป็นลูกศิษย์เนี่ยอาจารย์ก็ เออนี่ลูกศิษย์เราเราต้องช่วยเพราะเป็นลูกศิษย์เรา ก็คุ้นความคุ้นเคยก็ต้องมี เป็นธรรมดา นะ ทีนี้ นี่ประการที่เจ็ดประการที่แปด เออเมื่อเจออาจารย์ที่ไหนขอให้บอกชื่อ เพราะอาจารย์จำชื่อไม่ได้ จำหน้าบางทีก็อาจจะไม่ค่อยแม่น พวกเราคงจำหน้าอาจารย์ได้อาจารย์คนเดียวก็ต้องจำไม่เหลือวิสัยแต่อาจารย์จะจำศิษย์ทุกคนจำยากจะจำมันนะเพราะลูกศิษย์เราแต่ จำไม่แม่นเพราะเพราะว่า เดือนหนึ่งมันบางทีตั้งสองร้อยเกือบสามร้อยคนเพิ่มขึ้นใช่ไหม ก็ศึกษาคำสอนพระเจ้าของเรา ก็ก็ดีใจเห็นหน้าลูกศิษย์ที่ไหนไปเจอต่างประเทศเจอเครื่องบินอะไรก็รู้เออนี่ลูกศิษย์เรา นะแต่สังเกตวิธีรู้ว่าลูกศิษย์ตัวเองหรือเปล่าคือต้องกราบเป็น ถ้ากราบไม่เป็นอืม นี่มันลูกศิษย์เราหรือเปล่า ทำไมมันกราบไม่เป็น นะ คือถ้าคนอื่นเขากราบผิดอาจารย์ไม่ว่าแต่ถ้าลูกศิษย์ กราบไม่แต่เว้นไว้แต่สุขภาพไม่ดีป่วยนั้นอาจารย์ก็ไม่ว่าหรอกแต่ถ้าพอกราบได้ไม่อยากกราบปัดปัดเอามันไม่ใช่วัฒนธรรมที่ดีงามของชาติ เพราะการกราบมาแสดงถึงวัฒนธรรมที่ดีงามถึงความเคารพของเราที่มีต่อครูบาอาจารย์มีต่อพุทธศาสนา นะอันนี้ก็ต้องเป็นสัญลักษณ์ของลูกศิษย์อาจารย์ ว่าต้องกราบวัดส่งเสริมวัฒนธรรมไทยของเราให้ถูกต้อง วัฒนธรรมพุทธศาสนา นะ เมื่อพบก็บอกว่าชื่อนั้นชื่อนี้อยู่นั้นอยู่นี้ก็อาจารย์เขาดีใจให้เห็นว่าเป็นลูกศิษย์ตัวเอง และประการสุดท้ายการที่เก้าเมื่อต้องการพบอาจารย์ ต้องการถามปัญหาต้องการพบต้องการไปแสดงธรรมอะไรเป็นต้นก็โทรมาโทรมาก่อนอาจารย์อยู่ไหมแต่ส่วนมากอาจารย์จะอยู่ช่วงเช้ามืดนะตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไปอาจารย์มักจะตื่นตีสี่หรือตีสี่กว่าๆ ก็ทำหนังสือบ้างทำสมาธิบ้างแล้วแต่นะคนขวาก็พบแต่กลางคืนนะควรจะโทรมาตั้งหนึ่งทุ่ม ก็จะพบนอกนั้นไม่แน่นอนแต่กลางวันบางทีก็อยู่นะแต่วันพระนี่มักจะอยู่ไปยิ่งเข้าพรรษานี่ก็ไม่ไปไหน แต่ บางวันก็ต้องเดินทางอย่างวันที่สิบเจ็ดนี่ต้องเดินทางไปสงขลาแล้วเพราะเกี่ยวกับการปกครองต่างๆพรุ่งนี้ก็ต้องบวชพระอีกแล้ว ก็เป็นหน้าที่ก็รวมความว่านี้คือโอวาทของอาจารย์ซึ่งมีต่อศิษย์ทุกคน หวังว่าคงนำไปใช้ได้และเป็นประโยชน์ นี่ก็คือโอวาทของอาจารย์ซึ่งมีต่อศิษย์เก้าข้อในสุดก็ขออวยพรขออนุโมทนาทุกคนที่ตั้งใจปฏิบัตินะ แล้วก็ประสบ ผลที่ได้รับด้วยกันทุกคนเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความรู้ เป็นความภูมิใจของเราด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และด้วยอำนาจบุญกุศล ซึ่งทุกท่านนั้นเป็นแล้วตลอดมาจนถึงวันนี้ ขอจงรวมกันเป็นปัจจัยดลบันดาลให้ศิษย์ทุกคน รวมทั้งศิษย์เก่าที่มาช่วยงานและทุกฝ่าย ที่ทำให้งานพระศาสนาส่วนนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ ขอจงเป็นปัจจัยดลบันดาลให้ทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตรายชีวิตทั้งปวง หากปรารถนาสิ่งใดที่ดีที่เป็นธรรมขอให้สมหวัง ขอมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงานการพฤติธรรมของตนยิ่งขึ้น ขอรับพรตามแรงอธิษฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัยที่ว่า สักกัตวาบุตรรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อิตังเดมนุสสานังบุตตเตเชนะโสตินา นัสสันจุปัตวาสัพเบดุขาวุปสเมนตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปสมนังธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันจุปัตวาสัพเบพยาวุปสเมนตุเต สกตวาสังกรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุนยังปาหุนยังสังกเตเชนะโสตินา นัสสันจุปัตวาสัพเบโรกาวุปสเมนตุเต รับสาธุสามครั้ง อ้าวลุกขึ้นกราบอีกครั้งหนึ่ง กราบ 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 เอาละโชคดี